อรุณสวัสดิ์ยามเช้า เช้านี้ก็เป็น วันศุกร์ ที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ยามเช้า พวกเฮาก็ลุกขึ้นมาออกกำลังกายคือเก่าครับ ก็จะเป็นเหมือนทุกๆเช้าครับ แต่ลมฟ้าอากาศก็อาจจะแตกต่างกันไปแต่ละมื้อแต่ละเช้า เช้านี้เฮาก็ มาเส้นทางเก่าเส้นทางเดิม เพราะว่าเส้นทางนี้ทุกๆเช้าก็จะ รถก็จะ บ่ค่อยมี เช้านี้ก็ออกมาเช้ามืดแน่ ชาวบ้านเพิ่นก็ออกไป เริ่มไปทำมาหากินแล้ว โค้งนี่จะเป็นตีนเขาก็จะมืดมืดแน่ครับ อีกจักน้อยก็คงแจ้ง แจ้งขึ้นมา ตาสว่างกับปั่นไปเรื่อยๆครับ ออกกำลังกายมื้อละเล็กมื้อละน้อย เพื่อให้ร่างกายเฮาปรับสมดุลแข็งแรงเส้นสายก็สิได้ยืด ได้ขยับ เฮ็ดให้เฮาใช้ชีวิตประจำวัน โดยที่บ่เมื่อยบ่ล้า ทุกๆเช้าเฮาก็สิพาพี่พาน้อง มา ชมบรรยากาศยามเช้าๆเช้านี้ขากลับก็สิพาพี่พาน้อง ว่าสิแวะ ไปเบิ่งไอ้ ธรรมชาติเบิ่งน้ำตก เปลี่ยนบรรยากาศไปแต่ละมื้อ เพื่อที่จะ บ่เกิดการเบื่อหน่าย การใช้ชีวิตประจำวันก็สลับสับเปลี่ยนกันไปครับ คือเฮากินข้าวนี่ละกินแต่อย่างเดียวหลายมันก็เปิดก็เบื่อก็ต้องหันไป กินของแปลกๆแหวกแนวไปแน่ ปั่นจักรยานคือกันปั่นแต่ท่าเดียวอะไรมันก็เบื่อมันก็เซ็ง ปรับเปลี่ยนอิริยาบถ เพื่อความสนุกสนาน บ่เปิดบ่นาย ปั่นไปนำเฮาก็เล่นไปพร้อมครับ เซลฟี่ไปนำเก็บภาพสวยๆงามๆไว้เป็นที่ระลึกไว้ให้พี่ให้น้อง ได้เบิ่งได้เปลี่ยนบรรยากาศไปนำกัน ขากลับเฮาก็สิพาพี่พาน้อง เลาะป่าเลาะดงไป อ่าไปชมบรรยากาศ ไปชมไอ้ น้ำตกก็ว่าได้ ไปชมหาดชมแก่งชม ธรรมชาติ ชมการหาอยู่หากินของ พี่น้องของชาวบ้าน ในเขตพื้นที่นี้ว่าเพิ่น หาอยู่หากินจั่งใด ก็สิพา ลัดเลาะ เลียบ ตีนเขาไปนี่ล่ะทางก็สิเป็นทางลูกรัง อ่าซอวอเข้าไป ทางก็ทางสั้นต้องระวังต้องคอย มีทั้งขี้หินแห่ตะโลกโคเคก อ่าเฮาก็สิเลี้ยวขวานี่เข้าไป ไปหาด แก่งท่าสาร เช้านี้ก็สิไป เบิ่งบรรยากาศว่า มีน้ำ หลายบ่ เที่ยวที่แล้วเฮาก็มาแล้วเที่ยวหนึ่งตอนนั้นน้ำยัง มีหลายอยู่น้ำน้ำแห้ง พอมาฮอด แก่งท่าสาร หมานบ่น้อนี่เนาะ เบิ่งพี่น้อง ครับชมบรรยากาศ พี่น้อง กวานแห แบบ อ่าเลี้ยวๆเลย ลงไปทางพูนเขาก็จะเป็นใน บ้านห้วยน้ำคำ น้ำตอนนี้ก็กำลังเล่นดีๆครับ ผู้ใดฮ้อนก็มาเด้ออยู่ หาดแก่งท่าสาร พูนพี่น้องเขากำลังเริ่มทยอย ทยอยมา หากินอยู่แถวๆนี้ละบ่ได้ไปไกลดอก บ่อึดบ่อยากอีสานบ้านเฮา ว่าแต่ขยันว่าแต่ บ่ขี้คร้านนอนอยู่บ้านนอนเว้นบ่อึดอยู่บ่อึดกิน เป็นพี่น้อง เอาคุณ นักปั่นเขาก็อยากเข้ากล้องเอา คุณเล่นน้ำ มักคักเห็นกล้อง ไป อีกจักน้อยเขาก็สิเดินทาง กลับแล้วครับเพราะว่าได้เวลาสมควรแล้ว ก็สิได้ไปหาอยู่หากินคือกันหาทำมาค้าขาย ไปเปิดร้าน ก็สำหรับเช้านี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับ จะให้ พี่น้องมีสุขภาพแข็งแรง มีเงินมีทองใส่บ่ไข้บ่เจ็บบ่จน คิดสิ่งใดก็ ขอให้ได้สิ่งนั้นเด้อสาธุ ครับได้เวลา เอ่อ ก็สิ เดินทางกลับ ก็อีก บ่ไกลหรอกครับจาก ที่ฮอดบ้านก็ประมาณ อ่าหกเจ็ดโล ไป กลับบ้านเรา